อืม สบายจัง
นี่ไง ผมอะดูแลพี่
อ๋อ นี่คือทวงบุญคุณเหรอ
<laughs> ทำไมน่ารักจังวะหึ
ก็ น่ารักเพราะว่าฟิวจะได้รักพี่คนเดียวไง ทำได้ปะล่ะ
ผมก็รักพี่คนเดียวครับ
ไปอาบน้ำได้แล้ว
เฮ้ยพี่อนา ช่วยหน่อยดิ
จะให้โกนหนวดให้เหรอ
โหแค่นี้เองเดาไม่เห็นยากเลย
ไอเด็กนี่นี่ เดี๋ยว
ทำไมอ่ะ โกนหนวดแค่นี้เองจะไม่โกนให้หรอ
อืม ก็จะโกนให้แหละ แต่ว่า
หืม
ต้องได้จูบซะก่อน